ไม่เอาเลยนะคะแซ่บจังมัน มันจะกินแต่ขนมใช่ละเนาะ25 บาทจัง
แท่งอันนี้มันจักบาทเหรอแท่ง อันใหญ่นี่จักบาทจ้ะ
เอามายิ่งเบิ่ง
อันนี้เบิ่งจักบาทอัน
ยิ่งดูที่บ่เกิน60กว่าบาทดอก เอาไปจ้ะกดออก
เออ ก็ได้
70 บาทแล้วมีส่วนลดบ่เบิ่งก่อน65ลดเหลือ65
เออ เออ เฮ็ดอันนั้นแต่ว่าบ่เปิดบ่เปลืองหรอกเพราะว่า
สวัสดีค่ะบาวคำหลาว่าจะกดก่อนมาขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ แต่ละมื้อก็มีแค่ละคนสองคนนี่แหละ ละมื้อบ่มีจักคน ลางมื้อก็อยู่คนเดียว <laughs> ถิ้มไว้ขายของไปนำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปนำ ลางมื้อบ่มีจักคนเลยโอ๊ยมื้อนี้ก็ โอ้บ่ โอ้ ก็ได้หลายแท้ว่า ก็ได้หลายแท้ว่าเอ้ยอดซอนเดะเนาะดีใจนำดีใจนำ
ดีใจนำไผเนาะ ดีใจนำไผเนาะ
มีผู้โยนเนาะมีผู้โยนให้แม่นบ่
ฮะ ว่าบ่แม่นดีใจนำผู้ถูกลอตเตอรี่หวะ
ข้อยบ่มีผู้โยนให้เลย2-3 เดือนผ่านมาบ่มีผู้โยน
จักแล้ว ผู้ใดถูกแล้ว
อันนี้มันเที่ยงแล้วได้
โอ้ยน้ำมันพืชคือขึ้นราคาลงโลดแต่เสือหอมอยู่บ่น้ำมัน
พอแล้วบัดนี้กิน
47 หือ เอ้า ถือเงินลงมาบ่พอก็สิไปหาอีกบัดนี้มันก็แนวมันแพง อันนี้บ่ต้องไปโอ้ ใส่ล่ะใส่รถถือเอา เป็นเท่าใดล่ะเอื้อยบ่พอสิย่างไปเอามาใหม่ ใช้ดีแท้เงินนี่
อืม บ่ล่ะ182 บาท
82ไปหากัน
ได้ส่วนลด11 บาท
เหลือเท่าใด
ส่วนลด11 บาทได้182
ประเภทจะมีมีดน้อยบ่
นี่หยังก็
มีดน้อยๆมาขูดเล็บ
บ่มี
นั่นล่ะไปเอาเงินมาอีกก่อนบ่พอร้อยเท่าใดก่อน80 เท่าใด
มึงไปหาใส่ติล่ะ กูว่าแม่นมันเบิด
เอาเงินมาให้เพิ่นบ่พอ ใช้ดีแท้เงิน
อือฮึ 193เหลือ2182ยายเพ็งสวัสดีสันเลยสวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดียายโน
เอางั้นดิ
มามีสวัสดีอุเลครับ
ทำไมใช้ดีจังเลยเงินเนี่ย
<laughs>
ว่าไหนไปใส่มาใส่อยู่หรือบ่
จ่ายมา 200ทอนไป18เอาไป18
เขาไปใส่คือได้ขายเอาเอง
ขายเองอยู่นี่เป็นเดือนเลยเด้บ่ เขาเช่าขายก็ได้หาพนักงานใหม่อยู่
เอาสิ ลืมตลอดแป้งมาของกันลืม
เมื่อยค่ะ ผู้เฒ่าจัดของใส่
เขาหลังอยู่หันละเตี้ย
อ้ายสะดาวสวัสดีฉันโอเล เว้าก็สิบ่ออกเสียงละเมื่อยแรง
งานมากหน่อย
เอาอีกอยู่บ่ผู้เฒ่า เอาอีกอยู่บ่สอนอีกบ่ ผู้เฒ่าแก่เมื่อยเด้ จัดของไปนำม่วนไปนำ <laughs> สองเฒ่า ผู้เฒ่าก็โบกมือมาแล้วจักใส่มือบ่ว่าง <laughs> ค่าจัดของบ่ว่าง มือบ่ว่าง <laughs> พี่เล่สวัสดีครับฉันเบาคำลา